เปียดหัวเล็กหัวน้อย
มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ได้เสาวรสจ้า ใส่พริกเกลือเรียบร้อย สิกินเสาวรสเป็นกับแกล้มจ้ามื้อนี้จ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อพี่น้องกินเสาวรส มื้อนี้ได้ป๊อกเด้ กับเสาวรส
มันตักกินตั้งแต่ใจข้างในมัน
เอาจังซี่ตัวตา
เป็นเบิดซุหน่วย
เอ้า ตาบ่เคยกินบ่หมากเสาวรส
แต่ว่าพริกกับเกลือเนี่ยเขาปรุงเอาบางหัน
เด้
เออ มันบ่ได้มาน้ำมัน บ่แม่นผ่าแล้วพอเลย
เด้
เออ คือกันล่ะกับบักมะระยัดใส่
ปรุงมาแล้ว เออ ว่างั้นมันก็ปรุงได้ แค่กิน
เอาพริกเกลือโห้ยใส่ไง มันเลยเป็นจังซี่
ผ่าแล้วมาใส่พริกเกลือ บ่แม่นผ่าแล้วพอพริกเกลือได้เด้
น้ำแข็งเบิดแล้ว น้ำตั้ง
ตาเลยไปซื้อสายบัวให้ตาเอา ถามมาเลยต้อง คือก้อยว่าล่ะ
อยากเฮ็ดแนวอื่นบ่
บ่ คือว่าเนี่ย ก็สิไปเฮ็ดนำกันอยู่พู้น